เอากระเป๋าใส่ไอ้มะพร้าวใส่อะไร
ครับ
นี่ค่ะ
เลย
วันนี้เตรียมของเพื่อที่จะบวงสรวงแก้บนเมื่อวานนะคะ ที่ได้ขอพรท่านเจ้าที่เจ้าทางและท่านก็ให้โชคลาภ วันนี้ก็เลยมาเก็บเตรียมของ
แก้วน้ำได้เอา
จ้ะแล้วก็แม่มาด้วย แล้วก็คนเก่า
คนครับ
แก้วน้ำได้เรียก
เมื่อวานอาร์มไม่เธอไม่ได้ซื้อตามพวกพี่เนาะ
อ๋อ
เต็มเต็มเลยอาร์มเอ้ยสามตัวตรงเลย280เดี๋ยววันนี้เอาอีกรอบเนาะอาร์มเนาะ
ครับ
ขอท่านเจ้าที่เจ้าทางอีกรอบ อันนี้เตรียมก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปทำไหว้ตรงที่เก่าตรงนั้น
ที่ไหว้บนนี้ก็ได้
ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้มาแก้บนนะคะ ที่เมื่อวานมาขอพร แล้วก็ท่านได้ให้โชคลาภสามตัวตรงเลย วันนี้ก็เลยมาขอแก้บน ที่ได้โชคลาภเมื่อวานที่ได้บนไว้ถ้าได้สามตัวตรง จะซื้อหัวจะเอาหัวหมูแล้วก็ไก่เป็ดไก่มาถวายผักผลไม้ วันนี้ก็เลยได้มาแก้บนอีกครั้ง และก็ภาวนาขอให้วันนี้ได้สามตัวตรงอีกสักรอบเถอะสาธุ
ปู่ย่าตายายนี่มีหมากมีพลูหมดแล้วแหละทุกอย่าง
อ๋อคือหาวนอนละเด็ก
ฮะ
หาวนอนยูทูบเราหาวนอนเลยโอ้ยโอเวนมัวนี่หาวบนตัว
นี่ค่ะ
อื้อหือแน่นอนมั่นคง กระดูกกระดิกไม่ได้เลยหัวหมู
เสียบจมูกไว้
โอ้โห
จมูก กระดูกกระดิกไม่ได้ให้ให้ให้
ตรงๆนะ
เฮงเฮงปู่ย่าตายายเด้อนี่บุรีจุดบุรีมีหมากมีพลูทั้งหมดเลย
เราลองนับซิพี่สีว่าวันนี้เรามีกี่อย่าง เรามีกี่อย่าง
กี่อย่าง
ของมีกี่อย่าง
หนึ่งหัวหมูสองเป็ดไก่สาม
นับเลย ผลไม้ก็แต่ละชิ้นก็นับเป็นอย่างหนึ่งสับปะรดอย่างหนึ่งอันนั้นอย่างหนึ่งเราละ
เก้าอย่างเก้ากับเก้ากับสองเก้าสองหัวหมูหนึ่งนับอย่างนั้นนี่นับทุกอย่างเลย
นับทุกอย่าง
18เด้ผลไม้
ทั้งทุกอย่างเลย รวมกัน
เอาเป็นชิ้นก็เอาเป็น
เอาเป็นอย่างอ่ะ เป็นอย่างไงอย่างขนมมีกี่อย่างก็เป็นหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างสี่อย่างไปแล้วผลไม้กี่ชนิดก็รับเป็นตัวไป ขนมมีกี่อย่าง
ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
ขนมมีกี่ชนิด
ขนมเข่ง
ผลไม้มีกี่อย่าง
ผลไม้มีเก้าอย่าง
เก้าอย่าง ดอกไม้
ดอกไม้ก็มีสองอย่างนะ ดาวเรือง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
หนึ่ง สอง สี่
เมื่อกี้เจ้าเอาโทรศัพท์ยายมาบ่
แปด เก้า 10 11 อย่าง ขนมหวาน
ขนมหวานมี 11 อย่าง
มีข้าวเหนียวดำกับเหนียวแดง มีทุกอย่าง เฮ็ดหมด ทองหยิบทองหยอด ฝอยดอกฝอยแดง <laughs> มีให้ครบหมด
มีลูกชุบด้วยนะ
ลูกชุบก็มี ใช่ครบ
รวมไอ้ขนมฟักบัวด้วยนะ
มี
ของเข่งด้วย
ขนมเข่ง
รวมเป็น 11 อย่าง
ทองหยิบทองหยอดฝอยทองถั่วพู
ห้า
หยิบทองหยอดฝอยทองถั่วฟู
10 11 11 อย่าง ก็ขนมถ้วยฟู
นี่ 11 อย่างก็ 11 ได้งานนี้ ผลไก่
ไก่
11 ไก่ก็หนึ่ง
ไก่ก็หนึ่ง
เป็ดก็หนึ่ง
ก็หนึ่ง
11 หัวหมูหนึ่ง เลข 1 มา
อันนี้ก็
ดอกไม้กับมะพร้าวเป็นคู่อยู่แล้ว
มาแล้วห้า มันเกินแล้ว ห้า
ยัง
เห็นมันยังมาเลยห้า
ตามองบ่เห็นเลย
งานนี้วิ่งหนึ่งเลย
เอาโทรศัพท์ยายมานะ
นี่นะคะ
มองเห็นชัดเลยตัวเองตาดี
ชัดเลยเนาะ
ยาย
เริ่มต้นที่ 5 ค่ะ